เคยไหมครับ เวลาไปทะเล เผลออ้าปากพูด แล้วน้ำกระเด็นเข้าปากนิดเดียว สิ่งที่ตามมาคือ เค็ม เค็มแบบไม่ต้องชิมซ้ำ เค็มจนรู้ทันทีว่านี่คือน้ำทะเล แล้วคำถามคือทำไมน้ำทะเลถึงเค็ม ทำไมแม่น้ำไม่เค็ม แต่ทะเลเค็ม แล้วทะเลเค็มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้สงสัยจังวิทย์จะพาไปไขคำตอบ เรื่องธรรมดาที่เราเจอมาตลอดชีวิต แต่เบื้องหลังเกี่ยวข้องกับทั้งฝน ภูเขา แม่น้ำ เวลา และประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ครับ
หลายคนอาจคิดว่าทะเลเค็มเพราะมีเกลืออยู่ในทะเลตั้งแต่แรก แต่จริงๆ แล้วเกลือส่วนใหญ่ในทะเลไม่ได้เกิดในทะเล แต่มาจากแผ่นดิน เมื่อฝนตกลงมา น้ำฝนจะละลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ กลายเป็นกรดอ่อนๆ น้ำฝนนี้จะค่อยๆ ไหลผ่านหิน ดิน และภูเขา แล้วละลายแร่ธาตุต่างๆ ออกมา รวมถึงโซเดียมและคลอไรด์ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเกลือ จากนั้นน้ำก็ไหลรวมกันเป็นลำธาร เป็นแม่น้ำ แล้วไหลลงสู่ทะเล
คำถามนี้สำคัญมากครับ ในเมื่อแม่น้ำก็พาเกลือลงทะเล ทำไมแม่น้ำไม่เค็ม แต่ทะเลกลับเค็ม คำตอบคือ ปริมาณบวกเวลา แม่น้ำเป็นแค่ทางผ่าน น้ำไหลตลอดเวลา เกลือไม่ทันสะสม แต่ทะเลคือปลายทาง เกลือที่ไหลลงไปไม่ได้หายไปไหน เพราะเมื่อแดดส่อง น้ำระเหยขึ้นฟ้า แต่เกลือไม่ระเหย ผลคือ น้ำหาย เกลืออยู่ ทะเลจึงค่อยๆ เค็มขึ้นทีละนิดตลอดเวลาหลายล้านปี
ทะเลเค็มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ทะเลเริ่มเค็มตั้งแต่โลกยังอายุน้อยมาก ประมาณ 3-4 พันล้านปีที่แล้ว ในช่วงแรก โลกมีภูเขาไฟจำนวนมาก ภูเขาไฟปล่อยแก๊สและแร่ธาตุลงสู่บรรยากาศและมหาสมุทร เมื่อรวมกับการกัดเซาะของฝนและการไหลของแม่น้ำ เกลือก็สะสมในทะเลมากขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆ คือ ความเค็มของทะเลไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลรวมของเวลาที่โลกสะสมไว้ครับ
แล้วเกลือในทะเลมีอะไรบ้าง หลายคนคิดว่าเกลือในทะเลเท่ากับเกลือแกง แต่จริงๆ แล้วเกลือในทะเลมีหลายชนิดมาก ที่เยอะที่สุดคือโซเดียมและคลอไรด์สองตัวนี้รวมกันกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือที่เราคุ้นเคย นอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียม แคลเซียม โพแทสเซียม ทั้งหมดนี้ละลายอยู่ในน้ำทะเลในสัดส่วนที่ค่อนข้างคงที่ทั่วโลก
คำถามต่อมาคือ ทะเลทุกที่เค็มเท่ากันไหม คำตอบคือ ไม่เท่ากันครับ ความเค็มของทะเลขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ปริมาณฝน แหล่งของแม่น้ำที่ไหลลงทะเล หรือการระเหยของน้ำ เช่น ทะเลในเขตร้อนมักเค็มกว่า เพราะน้ำระเหยเร็วกว่า ส่วนทะเลใกล้ขั้วโลกจะเค็มน้อยกว่า เพราะมีน้ำแข็งละลายให้เจือจาง ประเด็นถัดมาที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเกลือไหลลงทะเลตลอด ทำไมน้ำทะเลไม่เค็มขึ้นเรื่อยๆ คำถามนี้เฉียบมากครับ ที่น้ำทะเลไม่เค็มขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะโลกมีระบบสมดุล เกลือบางส่วนถูกสิ่งมีชีวิตในทะเลใช้ ตกตะกอนเป็นหิน หรือถูกฝังกลับลงใต้เปลือกโลก โลกจึงสามารถรักษาระดับความเค็มให้อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างคงที่มานานมาก
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ที่น้ำทะเลเค็มไม่ใช่เพราะใครเอาเกลือไปเทใส่ แต่เพราะฝนกัดเซาะหิน แม่น้ำพาแร่ธาตุลงทะเล น้ำระเหย แต่เกลือไม่ไปไหน เวลาสะสมหลายพันล้านปี ทะเลที่เราเห็นวันนี้จึงไม่ใช่แค่น้ำ แต่เป็นบันทึกทางธรณีวิทยาของโลก ครั้งหน้าที่คุณไปทะเลแล้วเผลอชิมน้ำทะเลเข้าไป ลองนึกดูว่าความเค็มนั้นคือร่องรอยของเวลาที่โลกสะสมไว้ยาวนานกว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนรวมกัน และนี่แหละครับ สงสัยจังวิทย์ เรื่องใกล้ตัวที่ยิ่งคิดยิ่งเห็นโลกใบนี้ชัดขึ้น